อัพเลเวล7 2กระบอกนะครับ เป็นฟาร์มาร์นะผมอัพเลเวล7นะครับทุกคน นี่ฮะ ฟาร์มาร์อัพเลเวล7โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านนะครับผมซีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็วันนี้นะพี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ใครที่นะผมอยากได้โค้ดครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะผมก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะทุกคนก็มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับทุกคนสำหรับนะผมโค้ดแรกนะครับ ทุกคนนี่ฮะ ก็ ตรงนี้นะทุกคน นี่ฮะตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอา มีหนึ่งโค้ดนะผมมาแจกน้องกันนะผมก็โค้ดจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับนะครับผมโค้ด ก็ใครที่นะครับผมมองไม่เห็นเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับผมน้องๆได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ โอเคนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเฮ้ยทุกคนดูดิ เฮ้ย โอเคนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยว นะครับ ทุกคน ไปดูดีกว่าครับทุกคนสำหรับวันนี้นะพี่พามาดูเป็นอะไรอ่ะทุกคน อันนี้จะเป็นร้านสุดแรนะทุกคนแต่ว่าพี่ยังไม่จัดดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ไปจัดเป็นร้านสุดคุ้มดีกว่าทุกคนนี่ฮะพี่แบบอยากเป็นนักแข่งไง นะผมเดี๋ยวขอจัดเป็นสายนักแข่งแล้วหน่อยละกันนะทุกคนมา ทุกคนสายนักแข่งนะทุกคน นี่ฮะเรียบร้อยครับทุกคน โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะผมก็ เดี๋ยวเรานะผมเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคน ไปดูพร้อมกันเลยคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในรีวิวเรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ฮะทุกคนก็จะเป็นชุดนักแข่งนะครับ ทุกคนก็หัวนะเป็นหัวของไอ้นี่ไว้ทุกคน ดาวพิฆาตอสูรนะครับ ทุกคนแล้วก็มีหมัดมังกรนะครับ ทุกคนแล้วก็มีเสื้อแข่งกางเกงเป็นกางเกงเรดไลท์นะครับ ทุกคนนี่ฮะ ตึงๆครับทุกคนแล้วก็จะมีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกนะครับ เป็นฟาร์มาร์นะผมอัพเลเวล7นะครับ ทุกคน นี่ฮะ ฟาร์มาร์อัพเลเวล7นะครับ1กระบอกแล้วก็จะมีซองควงอัพเลเวล7อีก1กระบอกนะครับ ทุกคน ทุกคนเชื่อมันตึงไหมทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ ท่ามีท่าอื่นๆอีกนะครับ ทุกคน เย้ แล้วก็มีท่านี้ด้วยนะครับทุกคน เป็นไงท่าอูฐ <laughs> โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะผมให้ สำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับ ทุกคนก็เจอ โอเคเจอกันในคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะครับ